สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ เฮ้ไม่เคยเข้าใจทำไมต้องเป็นเธอคนนี้ ที่เข้ามาทำให้ใจที่อยู่ดีๆมาละลายไม่เคยเข้าใจทำไมต้องเป็นเธออยู่ได้ ไม่อยากจะเจอแต่ก็คือเธอเสมอที่ปวดใจ ไม่รู้เมื่อไรที่หัวใจ ของฉันจะได้รู้ข้างในถึงคำตอบ ที่รู้หัวใจไม่ต้องการจะหาคำตอบไหนไม่สำคัญเท่ากับความรู้สึกที่ฉันมี รักไม่รู้ภาษาอะไรแต่รู้ว่ารักไง แค่มีเธอใกล้ๆไม่พูดอะไรไปกว่านี้รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ แต่ความหมายเธอกับฉันแค่เรานั้นรู้กันสองคน ไม่เคยเข้าใจอะไรที่เกิดในใจฉันแค่รู้ทุกวันที่ตื่นขึ้นมาก็คิดถึงเธอกับเราแววตาของเธอที่ทำฉันเคยมาหวั่นไหว มีใครบ้างไหมช่วยบอกได้ไหมว่าฉันเป็นอะไร ไม่รู้เมื่อไรที่หัวใจ ของฉันจะได้รู้ข้างในถึงคำตอบ ที่รู้หัวใจไม่ต้องการจะหาคำตอบไหนไม่สำคัญเท่ากับความรู้สึกที่ฉันมี ช่วยกันมา รักไม่รู้ภาษาอะไรแต่รู้ว่ารักไง แค่มีเธอใกล้ๆไม่ต้องพูดอะไรไปกว่านี้รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ แต่ความหมายเธอกับฉันแค่เรานั้นรู้กันสองคน รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ แต่ความหมายเธอกับฉันแค่เรานั้นรู้กันสองคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โอ้โห เป็นไงกันบ้างฮะ อ้าว
เฮ้ย
เมื่อกี้ คนตรงนี้หายไปแล้ว
เขาวิ่งไปตรงนู้น
สวัสดีด้วยนะคร
สวัสดีครัับ
บ แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่า
ได้เลย
สวัสดีนะครับต้าห์อู๋นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอุ๊ยถอยมาหน่อยดีกว่า ตรงนี้คนไม่เห็น
ไปมาหน่อยเดี๋ยวเรากลับ main stage ดีกว่าโอเค
อุ้ยใครเอาโพยหวยมาแปะไว้ตรงนี้ อ๋อไม่ใช่ list เพลง
โอเคครับสวัสดีครับผมโอโรสนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนด้วยนะครับผมโอ้โห
อะไรนะครับอุ้ยเมื่อกี้เสียงกรี๊ดดังไปขอเสียงดนตรีในหูเพิ่มขึ้นนิดนึงได้ไหมฮะขอบคุณครับเสียงกรี๊ดมันดังมากเลย
จริงครับ
ขอดนตรีที่แบบบึ้มๆเลยนะฮะ
เป็นไงบ้างครับทุกคนร้อนกันไหมครับ
ไม่ร้อน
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 แต่อยากจะบอกว่าพัดนี้สวยมากเห็นส้มมาแต่ไกลเลยนะครับ
แน่นอนอยู่แล้ว
ส้มมาแต่ไกลเลย
งานนี้เขาเน้นส้ม
เน้นส้ม
ดีแล้วพี่ไม่ใส่เดรสส้มมา
เพราะว่าส้มเป็นของมงคล
ใช่ส้มเป็นของมงคลถ้าอยู่ในป่าหมอ แต่ว่าวันนี้ความน่ารักของโรสเขาจะมาดับความร้อนทั้งหมดเลยนะ พวกเรามีเพลงของตัวเองมาแนะนำด้วยนะครับวันนี้
ครับ
พร้อมฟังกันไหมครับ ขอเสียงดังๆได้ไหม Come on. Hey. Woo.
ก็เคยได้ยินใครใครเขาพูดกันใจความสำคัญของคำว่าความรัก เป็นที่ยากเกินเข้าใจรักคืออะไร ไม่มีใครตอบได้เลย ทุกครั้งที่เจออะไรคล้ายๆกันกับสิ่งที่ฉันเรียกมันว่าความรัก ก็จะยากเกินเข้าใจรักคืออะไรตามหามันห่างไกล แต่วันนี้ที่ฉันได้เจอเธอ ที่เคยคิดว่ารักมันยากมาเสมอเธอไงที่ทำให้ฉันได้เข้าใจว่าคำว่ารักไม่ได้ยากเกินไปไหนขอดูท่าเต้นหน่อยครับก็กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอที่กลายเป็นเรื่องง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ เป็นเธอที่ได้รู้ได้เข้าใจ เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย เก่งมากทุกคน ทำไมไม่รู้โชคดีขนาดไหน ที่วันนี้ฉันมีเธออยู่ตรงนี้ เชื่อในรักที่ฉันมีเพราะเธอคนดีขอบคุณที่จับมือฉันอยู่ทุกที แต่
วันนี้ที่ฉันได้เจอเธอ ที่เคยคิดว่ารักมันยากมาเสมอเธอยังไงที่ทำให้ฉันได้เข้าใจว่าคำว่ารักไม่ได้ยากเกินไป รักง่ายๆแค่ได้รักเธอเธอมาเป็นเรื่องง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ ว่าเธอเป็นคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย ขอเสียงให้ออฟโรดอีกสักครั้งได้ไหมครับ รักไม่ยากเลย โอ้ รักง่ายๆแค่ได้รักเธอจะมาเป็นเรื่องง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลยไม่เคยจะเข้าใจว่าคำที่รักมันคืออะไร แต่ฉันเองก็เพิ่งจะเข้าใจตอนที่เธอเข้ามาอยู่ตรงนี้ไงว่าทำให้ทุกวันมันพิเศษจนฉันไม่อาจปฏิเสธก็เพราะเธอที่เป็นเธอเมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย ใครร้องได้นะครับผมช่วยร้องด้วยนะครับ เป็นไรไหมต้าห์อู๋ครับ ที่ฉันรู้สึกที่ฉันเป็นอยู่ ใครจะรู้ฉันต้องการใจเท่าไร ก็ฉันไม่มีสักสิ่งไหน ดีพอให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รักที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไรถ้าเธอลองมองดวงตาแปลภาษาของดวงใจ เธอคงเข้าใจกันสักวันเป็นไปไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นไรไหม หากเขาพลาดไว้ เผลอทำอะไรให้เธอรู้ เป็น ได้ไหม ถ้าเขาซ่อนไว้ไม่ไหว เธอสายไหม ที่สายตามันบอกว่ารักเธอ 全心全意爱你。全心全意爱你。ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รัก ที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไร เธอลองมองดูตาแปลภาษาของหัวใจ เธอคงเข้าใจกันสักวันเป็นได้ไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นไปไหม หากเขาพลาไป และทำอะไรให้เธอรู้ เป็นไปไหม ถ้าเขาซ่อนไว้ไม่ไหว เธอสายไหม สายตามันบอกว่ารักเธอ ที่วันหนึ่งจะได้รู้ ที่ฉันห้ามไม่ไหว ถ้าวันนั้นฉันเผลอไปให้เก็บรักไว้ข้างใน เธออย่ากอดกันเลยได้ไหม เป็นได้ไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอ ไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นไปไหม หากเขาพลาไป และทำอะไรให้เธอรู้ เป็นไปไหม ถ้าเขาซ่อนไว้ไม่ไหว ที่สายไหม ที่สายตามันบอกว่ารักเธอ 全心全意爱你。全心全意爱你。
มา คนนี้เขาเพราะเหลือเกินครับตบมือให้ต้าห์อู๋หน่อยครับ อ่ะ
เป็นไรไหมขอบคุณครับ
ก่อนจะตบมือขอตบหน้าก่อน
วาสนาดีมีแมวเลี้ยง
อยากตบเองเหรอให้ผมตบให้
ตบเองดีกว่า
ตบเองดีกว่า
เดี๋ยวเริ่มแบบสะใจ ครับเพลงเมื่อกี้นะครับเป็นเพลงโซโล่ของพวกเราเอง
ครับ ใช่เป็นซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกในชีวิตของพวกเราทั้งคู่นะครับก็จริงๆเพลงแรกก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเราด้วยซีรีส์มีชื่อว่า รักไม่รู้ประสานะครับผมวันนี้ก็จบกันไปแล้วแต่ว่าทุกคนสามารถดูผลงานของพวกเราย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน 1D True ID แล้วก็ iQIYI นะครับผมก็ไปฝากดูกันได้นะครับ
พี่ก้องอย่าจับผมเยอะเดี๋ยวผมเก๊ก พอรู้ว่ากล้องจับผมก็ขี้เก๊กซะด้วย
มาจับผมก็ได้มาจับผมก่อนมาจับผมก่อนเดี๋ยวให้เขา ซับเหงื่อก่อนนะครับ
จับผมผมก็เก๊กไปเรื่อยๆครับ
จับผมยังไงจับอย่างนี้
จับผมไม่จับอย่างนี้
อย่า อย่า
แล้วก็เพลงผมเป็นไรไหมนะครับ
ครับ
ก็ฝากด้วยวันนี้ 6 โมงเย็นมีเป็น live session พิเศษกับน้องบูมสหรัฐนะฮะเจ้าของเพลงลองใจเฮ้ยชื่อถูกมองใจ
มองใจ
ขอโทษ
โอเคมองใจ
เหงื่อแตกเลย
แชมป์เดอะสตาร์ไอดอลนะครับผมก็ไปดูกันได้เพราะว่าเป็นไรไหมเนี่ยมีหลายเวอร์ชันเหลือเกินฟังจนแบบเป็นไรไหมแน่นอนนะครับแต่ว่าของผมเองเขามีแบบพิเศษแล้วผมก็เดี๋ยวตามไปนะครับ
เป็นเวอร์ชันร้องแบบพิเศษ
ร้องแบบพิเศษแต่ว่า
ง่ายๆแต่ยากๆ
ง่ายๆแต่ยากๆอยากฟังกันไหมครับ โอเคแต่ว่าวันนี้เรามากันงาน FWD ทั้งทีเนี่ย
ใช่ฮะ
เราไม่ได้เตรียมมาแค่นี้แน่นอนเพราะว่าเราเตรียมเพลงไว้เป็นร้อยเพลงเลยนะครับทุกคน
ใช่ โอ้โห
เดี๋ยวนะ
เพลง Last One คูณ 5ยังไม่ถึง100เลย อ่ะมีจังหวะกันขึ้นมาหน่อยแล้วกัน
มีจังหวะกันขึ้นมาหน่อยยังไงโยะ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 
ประมาณนั้นแหละฮะ
ประมาณนั้นแหละครับมา เพลงนี้นะครับผมใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องกันด้วยนะครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยฟังเพลงนี้แน่นอนยังไงอัพโรด
มีใครบางคนในคำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างกับฉันที่มองว่ารักคือความสุข
มันอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ได้แค่อะไร
ทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ และคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ ความพยายามที่ทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ ถ้าหากวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง ก็คงจะคุ้มค่ามากมายแต่ถ้าต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร แต่รู้ฉันนั้นก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ และคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ มีความหมายมากมายขอดูมือหน่อยมาขวาซ้าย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  ซ้าย อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ
สุดท้ายนี้นะครับเพลงสุดท้ายอยากให้ทุกคนร้องไปกับเรานะใครร้องได้ช่วยกันร้อง Come on
ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ Last one.
Yeah. เธอไม่เคยงานกันทั้งวัน ทำไมว่าก็ลองให้ฉันฟัง แค่ฉันพิมพ์ไปว่าคิดถึงฉันเธอก็ตอบคิดถึงฉันยังงงงิงฉันจะงงเหมือนกันเราก็คุยกันมาอยู่ดีดี ไม่รู้ยังไงตอนนี้คือบอกให้รอจนเช็คนาทีได้มีต้องรอไม่นานก็ดี ทำไรอยู่ครับคือที่จากเธอตอนบ่ายรอไปอยู่ยาวไปที่ตอนคุณไหนถามว่าทำไมก็ไม่ตอบถามว่าทำไมก็ไม่บอกมันได้หรอ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะฉันร้องเป็นฉันนะว่าปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอคนเดียว แล้วเธอก็ไม่เห็นตอบอีกกับว่าฉันไม่สำคัญหรอกเธออย่างนี้ที่คอไม่ดีรู้เปล่า ยังไง ตาถึงตาถึงตาถึงตึงเนี่ยคือสิ่งของฉันที่ส่งไป ตาถึงตาถึงตาถึงตึง ตาถึงตาถึงตาถึงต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 ึง จะหายไปไหนก็บอกไม่เคยจะบอกเลยว่าฉันจะเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รักหรือเปล่าหรือว่า matter ไม่รู้ว่าหรือว่า รู้ไหมมีคนที่คิดมาก I'm gonna die girl รู้ว่าเธอไม่ได้มีแค่ฉันเองที่มี you so ทำไรอยู่รักคือที่ทักเธอตอนบ่ายรอไปอยู่ยาวไปที่ตอบคุณแล้ว ไม่ตอบ ไม่บอก ได้หรอ ไม่รักแล้วหรอ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ ฉันร้องเรื่องฉันนะความปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอแค่เดียว แล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่าฉันนั้นไม่สำคัญหรอกทำอย่างนี้ใจคอไม่ดีรู้เปล่า ตลก เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ ฉันร้องมันฉันนะความปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอคนเดียว แล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่าฉันนั้นไม่สำคัญหรอกทำอย่างนี้ที่คอไม่ดี ช่วยกัน เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ ตอบเลยนะ เราไม่ใช่มาความปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอแค่เดียว อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่าฉันนั้นไม่สำคัญหรอกเธออย่างนี้ใจคอไม่ดีหรือเปล่า สุดท้ายช่วยกันหน่อยป่ะ เนี่ยความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาดิตาดิตาดิตึง ตาดิตาดิตาดิตึงตึงตึงตาดิตาดิตาดิตึงเนี่ยความคิดของฉันที่ส่งไป ตาดิตาดิตาดิตึง ตาดิตาดิตาดิตึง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 
ขอเสียงกับต้าห์อู๋ออฟโรด เย้
ตาดึงตาดึง
สวัสดีครับ
คิดถึงมากๆเด็กๆได้เลย
เฮ้ยได้เหรอ กอดได้เหรอเฮ้ย
ได้เลยลองดู1 2 3 ได้
ได้เหรอ จริงปะเนี่ย
จริง
เขินเขินเขินครับเขินนะอุ้ยชอบมากตอบเนี่ย
ตาดึงตาดึงตาดึงตึงไปตาดึงตาดึงตาดึงตึง
ตาดึงตึง ตาดึงตาดึงตาดึงตึงตึง
เฮ้ย เยอะ
ตึง
อย่างตึง ไม่ใช่ครับพี่
ไป
อันนี้ขนาดมาแค่2คนนะครับผมถ้าแบบว่ามากันครบ5คนเนี่ยวุ่นวายกว่านี้อีก
เออ ใช่ไหม อันนี้มาแค่สองคนก็คือว่าให้ความสุขกันเต็มที่เลย
ชอบไหมจ๊ะ หล่อไหม ฟินไหม มันถึงใจ ต้าห์อู๋ออฟโรดนะครับเป็นไงบ้างครับ
โอ้
เปียกครับพี่
อะไร
เปียกค่ะเปียก
เปียกคือตอนนี้มันร้อนอยากถอดเสื้อมากเลย
เปียก โอ้
ถอดได้ไม่ว่ากัน
แต่ไม่ถอดดีกว่า
ไม่ถอดด้วยกันเหรอ
ไม่ถอดดีกว่า
แต่สัญญานะถ้าเกิดถอดอ่ะต้องถอดทั้งสองตัว
เออ
ผมว่าไม่ดีกว่าครับเพราะตัวนี้ค่อนข้างจะเซ็กซี่เกินไป
นะครับเป็นยังไงบ้างวันนี้มาร่วมงานกันกับ FWD Music Live Fest ตอนที่ 2 ของเราครับ
คือก่อนอื่นต้องบอกต้องขอบคุณทาง FWD มากๆนะครับที่เชิญพวกเราสองคนต้าห์อู๋ออฟโรดมานะเพราะว่าจริงๆต้าห์อู๋ออฟโรดนี่เขาเป็นลูกค้าด้วยนะ
ครับผม
น่ารักมากนะคะ
ใช่
ใช่ไหม
ผมเป็นลูกค้าของ FWD ก่อนใช
เล
จ้ะ
่
อ
เขาซื้อประกันสินทรัพย์ไว้
นี่แน่
ประกันสะสมทรัพย์
นั่นแหละคล้ายๆกันส่วนผมเนี่ยอะไรอ่ะ
อ๋อประกันสังคมค่ะ
ฮะ
ไม่ใช่
จะเอาอย่าบอกนะว่าเขาจะสะสมทรัพย์ไว้ให้ผม
สะสมอยู่ สะสม
เฮ้ย
คุณใจป้ำอะไรขนาดนี้วางแผนการไกล
โอ้โห
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาวางแผนจะมีอนาคตร่วมกันหรอ
ที่เขาบอกว่าสินทรัพย์เพราะว่าเขาเตรียมสินทรัพย์ไว้ให้ผมอยู่แล้ว
โอเคเอาเป็นว่าที่
แป๊บนึงนะ ถ้าเธอจะขโมยของกันแบบนี้เธอไม่ใช่มิตรภาพเธอคือมิจฉาชีพเกินจาก
อ่ะจริงๆคือต้องบอกว่าดีใจครับพี่อ๋อง
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราเนี่ยได้กลับมาในฐานะนักร้องเนาะเพราะว่าเราโตมาจากการเป็นนักร้องศิลปินนะครับผมก็ดีใจครับก็ได้หวนคืนได้มาร้องเพลงให้แฟนๆได้ฟังคิดถึงพวกเราไหมครับ
จ้า คิดถึ
นั่นแหละครับเหมือนพวกเราคิดถึงเหมือนกันมาวันนี้เราก็เลยแบบดีใจมากๆ
น่ารักมากน่ารักมาก
ครับออฟโรดแล้วครับเป็นไงบ้างครับ
ก็จริงๆดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาร้องเพลงแล้วก็อย่างคือเราได้โอกาสน้อยครั้งที่จะได้เอาเพลงของตัวเองมาร้องบน stage แบบนี้นะครับผมก็ดีใจมากๆเลยที่วันนี้ได้ร้องให้ทุกคนฟังแล้วก็เห็นทุกคนร้องตามได้นะครับ
แล้ววันนี้ รักรู้ภาษาหรือยัง
ก็ถ้าอยากรู้ภาษาเนี่ยก็ต้องไปตามดูย้อนหลังเอา
เดี๋ยว
จะได้รู้ว่าภาษานั้นมันเป็นภาษายังไง
ใช่ถ้าอยากรู้ต้องไปดูในซีรีส์รักไม่รู้ภาษา
รักไม่รู้ภาษา
ติดตามกันได้นะคะ
โอเค ใช่ครับเดี๋ยวดูนี่เขาตอบได้ทางช่องวัน30หรือว่าทาง 2i หรือว่าทางไอฉี อูเก่งว่ะ
สุดยอด
โทษนะแป๊บนึง
เพราะเราอยู่กันที่งาน FW นะ
ประกันชี กับ FWD Music Live เลิศ
โจทย์สุดท้ายยากอยู่นะครับคุณครู
ดีไหมครับ
จริงเมื่อกี้เก่งรอเลยใช่แบบนี้
นะครับอ่ะ
เดี๋ยวเราให้น้องๆไปพักซับหน้าซับตาก่อนเดี๋ยวขึ้นมาถ่ายรูปด้วยกันดีกว่า
จ้า ได้เลยนะครับอ่ะขอเสียงครั้งนี้กับต้าห์อู๋ออฟโรดจ้า
ได้ครับ
ใช่ครับ
น่ารักมากนะคะเอาละค่ะลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารของทาง FWD ประกันชีวิตนะคะขึ้นมากล่าว
เซลฟี่นิดนึงนะครับกับทุกคน ทุกคนชูไม้ชูมือได้เลยจ้าหยิบพัดขึ้นมาชูได้เลยจ้า
อย่างที่บอกนะคะงานในครั้งนี้เราจัดกันเป็นครั้งที่2แล้วเราก็หวังว่าต่อๆไปนะคะเราจะได้มีครั้งที่3 4 5 กันไปเรื่อยๆนะคะต้องขอขอบคุณนะคะผู้บริหารนะคะของเรานะคะที่ใจดีนะคะจัดงานให้เราในวันนี้รวมถึงผู้บริหารของทางเซ็นทรัลด้วย
ใช่แล้วนะครับต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีจัดคอนเสิร์ตแบบนี้เพราะชีวิตมันติดทน
ใช่ ถูกต้องศิลปินต่างๆมากมายรอเราอยู่ในค่ำคืนนี้อยู่กันยาวๆไปเลยนะจ๊ะ
เอาล่ะเดี๋ยวออกช่วยนับนะครับทุกคนชูพัดขึ้นมาได้เลยสีส้มๆสวยงาม1 2 3
ทุกคนพูดพร้อมกันว่า FWD นะคะ1 2 3
FWD
อีกครั้งหนึ่งนะคะ1 2 3 FW
FWD
อัลโหล
สวยงามมากๆเลยนะครับ
ทุกคนยกมัดพร้อมๆกันใช่โย ใช่
ใช่โย
ใช่
ใช่โย
โย
ใช่ใช่ใช่
โยโยโยน่ารักมาก
โอเคนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับผู้บริหารทั้งสองท่านของเราแล้วก็ศิลปินของเราด้วยนะครับคุณปวริษานะครับและคุณอมรรัตน์นะครับน้องๆสกูแบนนะครับไวไลและไอไรซ์นั่นเองรวมถึงต้าห์อู๋กับออฟโรด
สุดยอดมากเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากที่ทำให้พวกเราได้มารวมตัวกันนะคะกับ FWD ประกันชีวิต ยังคงลุยต่อเนื่องค่ะกับการสร้างการรับรู้ของแบรนด์ผ่านการทำกลยุทธ์ Brand Experience นะคะหรือการสร้างการจดจำแบรนด์ขอบคุณที่ทำให้แบรนด์นะคะกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน เป็นสิ่งที่จับต้องได้และเข้าไปอยู่ในใจและไลฟ์สไตล์ของพวกเรา
ใช่แล้วนะครับและแน่นอน FWD เชื่อมั่นแบบนี้นะครับ ชีวิตคิดแล้วต้องใช
ใช่
้
พี่คิดแล้วยังว่าพี่จะใช้อะไร
ใช้ตลอด ใช้ชีวิตคุ้มมากแล้วตอนนี้
คิดว่าคุ้มแล้วเหรอ
แต่อยากจะอยู่ใช้ชีวิตเพื่อเธอบ้าง อยากอยู่ใช้ชีวิตเพื่อต้าห์อู๋ออฟโรดบ้าง
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณจ้าเด็กๆจ้า
บ๊ายบายจ้า ติดตามบ๊ายบาย
เอาละครับความสนุกของเรายังไม่หมดง่ายๆแค่นี้แน่นอนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวยังมีศิลปินอีก
ค่ะ